เวลาก้านนาฬิกา38นาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จลงหน้าขานชัยพัฒนาศูนจิตรดาพระชวังดุสิตพระราถทานพระราชวโรกาสให้นางสายสมวงศาสุลักษ์ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอชนำน Edwards, ายสเปนเซอร์เลวิสเอ็ดเวิร์ดกรรมการบริษัทแอคนาวชิลเรนคอนซัลทิงจำกัดและนางนิโคลีลนวูดพร้อมครอบครัวเฝ้าทุลาะองพระบาท ถุนกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินเพื่อพระรจัทานเป็นค่าอาหารแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเก 48, ียรติ48พรรษาในพระราชุปรรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดลำพูนพันเอกหญิงนันทพรวีรวัตรที่ปรึกษาโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระนิธิถาทรริราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะ น้ำนายเทนซินดอจิคูโรงเรียนมัธยมตังเมืองบุมทังราชนาจักรภูตานและนางฟาฮานาเบกุมคูโรงเรียนประถม,มะศึกษาอาแซมปือกรุงธากาสาธารณรัฐประชาชนบางกะเทศผู้ที่ได้รับทุนพระชทา,านหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาอนามัยโรงเรียนคณะเวชศาสตร์เขตร,ร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลเฝ้าทุลอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาในอภิสิทธ์พึ่งพร ผู้อำนการโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะบุคลากรทางการแพทย์จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่ผ่านการฝึกอบรมเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขสำหรับบุคลากรทางการแพทย์จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวระหว่างวันที่1 4กุมภาพันธ์ถึง28ิมีนาคม2567เฝ้าทุลละองพระบาทรับพระราชทานเกียรติบัตรในโอกาสนี้ผู้เกี่ยวข้องในการจัดการฝึกอบรมร่วมเฝ้าทุลละองพระบาทด้วย เวลา14.26นาทีเรจพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งพุทธสวรร a ์พิพิธภัณฑ์ทัศนสถานแห่งชาติพระนครทรงวางพวงมาลัยท่งจุดทูปทิ่นเครื่องนมัสการพระพุทธสิหิงและส่งพระดำเนินไปยังพระพราพิธีนาพระที่นั่งสิวโมกขพิมานพระาชทานพระราชวโรกาสให้นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเฝ้าทุลอองพระบาททุนกล้าทุลนกระหม่อมถวายแผ่นทองคำเจารกพราชสมบัญาพระอัครราชูปถัมภิการจดหมายเหตุไทย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อการจดหมายเหตุไทยและปพระเจาทานเข็มกิติคุณวันอนุรักษ์มรดกไทยแก่ผู้อนุรักษ์มรดกไทยดีเด่นและผู้สนับสนุนการดําเนินงานด้านศิลปะวัฒนธรรมของชาติประจําปี2567 จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการพิเศษเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยพุทธศักราช2567เรื่องเอกสารล้ำค่าจารึกสยามที่กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักถึงคุณค่าเอกสารสําคัญในความดูแลของกรมศิลปากรซึ่งเป็นฉบับจริง41ชุดกว่า200รายการหลายฉบับไม่เคยจัดแสดงมาก่อนได้แก่จา,จารึกบันทึกสยามแสดงเอกสารโบราณในรูปศิลาจารึกหนังสือสมุดไทยและเอกสารใบราน อา่ิิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงพระราชะพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอักษรน,นิตคำพีอันกุรอานรามเกียรติบทละครพรชาชนิพนธ์ในรัชกาลที่1และมหาชาติคำหลวงสะท้อนถึงประวัติศาสตร์สมัยสุโขทยัยจนถึงก่อนการปฏิรูปประเทศในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแผนภูมิของแผ่นดินแสดงแผนที่โบราณของไทยในสมัยอยุทยาทนบุรีและรัตนโกสินทร์เหรียญที่ระลึกและตราประจำจังหวัด นิติสารเมื่อเพลงการเล่าขานประวัติศาสตร์ไทยแสดงเอกสารด้านกฎหมายและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอทิกฎหมายตราสามดวงส่วนที่สัญญาเบารเริงและเอกสารเกี่ยวกับการเลือกทาสเมื่อแรกมีการพิมพ์แสดงชุดเอกสารกลุ่มแรก,แรกที่เปลี่ยนมาเป็นการบันทึกด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์แบบตะวันตกเช่นหนังสือจดหมายเหตุบังกอกฟรีคอ,อ์เดอร์คัมภีคันทรักษาราชกิจจานุเบกษาร,รัชกาลที่4ต้นร่างสร้างเมืองเรื่องรองศิลปรกรรมเอกสารการออกแบบอาคารตามรูปแบบตะวันตก เช่นแบบแปลนวังพญาไทย,ยอดพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทสมุดภาพเครื่องเรือในพระราชวังดุสิตแบบก่อสร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้วยความทรงจําอนงุดงามและความคิดถึงแสดงสิ่งสะท้อนถึงวัฒนธรรมตะวันตกที่มีที่ผลต่อสังคมไทยเช่นการเขียนจดหมายการสร่งปลายสัญญาบัตรน้ําหอมต่างประเทศรัสิกาอาทิป,ปลายสัญญาบัตรจดหมายเหตุของพระบรมวงศ์ในโอกาสเสด็จประพาสยุโรป ฉลากน้ำหอมของสะสมในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวปลอกซิกาภาพจากสองบุรีและหน้ากลักไม่ขีดไฟเอกสารต้นฉบับที่นำมาจัดแสดงนี้เก็บไว้ทั้งในหอสมุดแห่งชาติและหอจดหมายเหตุแห่งชาติเป็นเอกสารชั้นต้นที่แสดงหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นครังข้อมูลปฐมภูมิของชาติและเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การศึกษาและเผยแพร่ให้สาธารณชนได้เรียนรู้ก่อนสเสด็จพระราชด,ดำเนินกลับทรงพระอักษรบ,บนปลายสัญญาบัตรที่ระลึก แล้วส่งหยอดลงในตู้ไปรษณนีผู้สนใจเข้าชมนิทรรศการพิเศษนี้ได้ที่พระที่นั่งสิวโมกขพิมานพิพิธภัณฑ์ทศรนห์แห่งชาติพระนครตั้งแต่เวลา9นาฬิกาถึง16นาฬิกายกเว้นวันจันทร์และวันอังคารจนถึงวันที่30มิถุนายนนี้ในการเสด็จยืนสำนักงานใหญ่องค์การอนามัยโลกนนครเจนีวาสมาพันธ์รัฐสวิต ระหว่างวันที่19ถึงวันที่28มีนาคมพุทธศักราช2567ัศาสตราจารย์ดกรสมเด็จพระเจ้านงนางเธอเจ้าฟ้าจุลาภรเมวลลักณอัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรคติยาราชนาวีทรงประสบความสําเร็จในการทรงหารือประสานความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลกเกี่ยวกับแนวทางความร่วมมือทางวิชาการในการจัดประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุลาภรณ์ครั้งที่9ขึ้นที่ประเทศไทย โดยจะมีการจัดขึ้นในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งของการเฉลิมฉลองที่สำคัญซึ่งตรงกับพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชมพันษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชมพันษาหรอบ28กรกฎาคมพุทธศักราช2567ซึ่งกำหนดการจัดประชุมจะมีขึ้นระหว่างวันที่15ถึงวันที่18ทธันวาคมพุทธศักราช2567 ภายใต้หัวข้อความท้าทายสุขภาพหนึ่งเดียวบทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมีนับเป็นการประชุมที่จะช่วยสนับสนุนการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนความรู้รวมถึงประสบการณ์ตลอดจนความก้าวหน้างานวิจัยตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือวันเฮลถือเป็นโอกาสอันดียิ่งในความร่วมมือระหว่างสถาบัานวิจัยจุฬาภรกับองค์การอนามัยโลกเพื่อเน้นย้ำและส่งเสริมในประเด็นที่มีความสนใจร่วมกัน ในการป้องกันภัยจากสารเคมีส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม <Hello. S 1> ที่สำคัญผู <Hello. S 1> ้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกได้ชื่นชมในผลการดำเนินงานพร้อมได้กล่าวถึงบทบาทของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ได้ปฏิบัติภารกิจทำหน้าที่เป็นศูนย์ความร่วมมือขององค์การอนามัยโลกด้านการพัฒนาศักยภาพของประเทศด้านบุคลากรและงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์อนามัยสิ่งแวดล้อม และพิษวิทยาที่ผ่านมาด้วยความเข้มแข็งซึ่งเป็นการสนับสนุนเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการขับเคลื่อนแนวคิดหลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือวันเฮลในข้อตกลงด้านกลยุทธ์เพื่อบรรลุเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกอีก4ปีข้างหน้าซึ่งรวมไปถึงการป้องกันการควบคุมโรคและเสริมสร้างสุขภาพหนึ่งเดียวที่เป็นแนวทางสำคัญขององค์การอนามัยโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับแนวทางความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลกเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศาสตราจารย์ดกตรสมเด็จพระเจ้านงนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวัยลักณอัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัดวรคติยาราชนาวีได้ส่งร่วมหารือและส่งมีพระดำรัสถึงยุทธาศาสตร์การดำเนินงานรอบด้านของประเทศไทยทั้งการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ,บ้านในสัตว์ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภยัยจากโรคพิษสุนัขบ,บ้าตามพระปัิธานซึ่งเป็นไปตามแนวคิดหลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือวันเฮล์อันเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาสุขภาพคนสุขภาพสัตว์และอนามัยสิ่งแวดล้อมไว้ด้วยกันเพื่อเสริมสร้างสุขภาพอนาัยที่ดีอย่างยั่งยืนในโอกาสนี้ศาสตราจารย์ดเอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรไวเล,ลักอัครราชกุมารี กรมภาษีสว่างขวัตวรรัชยาราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภร์ทรงได้รับการถวายพระเกียรติจากองค์การอนามัยโลกทรงเป็น WHO c h a m เ i ช n มปียนหรือผู้ทรงมีบทบาทนำในความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลกเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเข้มแข็งและเป็นรูปธรรมท,ที่ชัดเจน สำหรับงานประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์มีส่วนผลักดันให้งานวิจัยของคนไทยได้มีโอกาสออกสู่สายตาชาวโลกและเปิดโอกาสให้นักวิจัยไทยได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์กับนักวิจัยระดับสากลเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีและสร้างโอกาสการร่วมวิจัยตลอดจนการถ่ายทอดองค์ความรู้อันทันสมัยเพื่อนำกลับมาใช้ป้องกันปัญหาสุขภาพคน ของประชาชนชาวไทยและการพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืนสืบไปในการนี้จึงขอเชิญชวนนักวิทยาศาสตร์และผู้สนใจสมัครเข้าร่วมการประชุมวิทยาศาสตร์นานานชาติเจ้าฟ้าจุฬาพรครั้งที่9ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่15ถึง18ธันวาคมพุทธศ 67, ักราช2567ณกรุงเทพมหานครโดยสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ w w w p c 9 c r i or.th หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เวลา15นาฬิกา42นาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวีนารีรัตน์ราชกันยาเสด็จออกนวังสุโขทัยพระราชาทานพระบรมโอาธให้ในซานโดชิโปตเอกอัครราชทูตฮังการีประจำประเทศไทยเฝ้าถวายเครื่องอิสริยาภรณ์ฮังการีชั้นคอมมานเดอร์สครอสวิดเดอร์สตาร์ของเครื่องอิสริยาภรณ์ชุดออเดอร์ออฟเมริตสำหรับพระกรณียกิจในการส่งเสริมดนตรีคลาสสิกฮังการีในประเทศไทยซึ่งฮังการียังไม่เคยมอบเครื่องอิสริยาภรณ์ชุดออเดอร์ออฟเมริตในชั้นคอมมานเดอร์สคร ให้แก่บุคคลสัญชาติไทยมาก่อนโอกาสนี้นางสาวคามิลลาบาลารองหัวหน้าสำนักงานสถานเอกอัครราชทูตฮัางกรัรีประจำประเทศไทยร่วมเฝ้าด้วยเวลา16บหนาิกา4นาทีพระจถานพร,าะระโบรกาให้ในช่องคลอสป่วงเบิร์ฟเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเฝ้าในโอกาสเข้ารับหน้าที่โอกาสนี้นางมาริโกป่วงเบิร์ฟพระยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้ในสมเด็กพรมเขียวพระราชการจังหวัดสงขลาสดดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระสทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพะบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานเจะมาฮาดีเจตแลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด ขณะกำลังพลกองร้อยาทหารพรานที่4514โดยเฉพาะกิจกรมทาหารพรานที่45โหนปฏิบัติการพิเศษร,ร่วมประจําจ,ำจำังหวัดนราธิวาสปฏิบัติภารกิจลาดตะเวนจราญุตพิสูจน์ทราแบแหล่งหลบซ่อนพักพิงของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่เขาตะเวเหตุเกิดบริเวณเทือกเขาตะเวอํำเภอระแงจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่26มีนาคมที่ผ่านมาและเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลสงขลานาครินอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา ที่จังหวัดนราธิวาสทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมเจราการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตระก้าสิ่งของพระสถานไปมอบแก่สิตําตำรวจตรีธีรชัยกิมตั้นที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันโดยเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลระแงอําเภอระแงจังหวัดนราธิวาสการได้รับพระราสถานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความลื้ปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ทั้งสองนายและครอบครัวอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่อาคารศูนย์ปฏิบัติการน้ำอชุริยะสำนักงานชลประทานที่17อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพลเอกประนานุดิศองคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการน้เนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยผลเอกเฉลิมชัยสิธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการร่วมประชุมติดตามสถาน,น,นการณ์อุทุกภัยและแนวทางการให้ความช่วยเหลือในจังหวัดนราธิวาสและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับโครงการน้เนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งจากอุทกภัยที่ผ่านมามีพื้นที่ได้รับผลกระทบ13อำเภอ77ตำบล588หมู่บ้านเกษตรกร,ร,กรได้รับความเสียหายด้านพืช2,601คนประมง186คนและปศุสัตว์574คนปัจจุบันสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติทุกพื้นที่จังหวัดนราธิวาสน้อมนำพระประถมบรมราชองค์การของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนมีโครงการชุลปละทานและโครงการชุลปละทานอเนื่อมาจากพระราชดำริรวม270โครงการ ส่วนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหมด403โครงการและดีกาที่รัษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ9โครงการอาทิโครงการฝายทดน้ําคลองตะลกะบลอพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระาราชดำริและโครงการฝาทดคลองบาโอยางองอพร้อมระบบส่งน้ําอันเนื่องมาจากพระราชดำริตําบลลูกโบสาววอําเภอบาจอ ซึ่งส่งรับเป็นโครงการน้เนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่6เมษาย,ยน2562ตามที่ราษฎรบ้านตละลนะ้มมเนาะหมู่ที่1ตำบลลุบโบสาววขอพระราชทานโครงการก่อสร้างฝายทดน้ำพร้อมระบบประปาภูเขาเพื่อช่วยเหลือราษฎรซึ่งขัดแคลนน้ำอปุปโภคบริโภคในตอนบ่ายไปติดตามโครงการฝายทดน้ำคลองตลอะล้บารอพร้อมระบบส่งน้ำอนเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอบาจาอซึ่งสำนักงานกปรสนับสนุนงบป,ประมาณปี2565ให้กรมจุลประทานก่อสร้างฝายหินก่อ ความยาวสันฝาย12เมตรสูง2เมตรพร้อมระบบท่อส่งน้ำและอาคารประกอบ3สายความยาวรวม4,159เมตรและงานก่อสร้างถังเก็บน้ำขนาดความจุ900ลูกบาทเมตร2แห่งและ50ลูกบาทเมตร1แห่งแล้วเสร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์2,566สามารถส่งน้ำอุป,ปโภคบริโภคแกร่ราษฎรบ้านตะลอกมาเาะหมู่ที่1และบ้านบือระแงหม,มู่ที่4ตำบลลุบโบสาวร236ครัวเรือน1,137คนและพื้นที่การเกษตรประมาณ50ไร่ นอกจากนี้ได้จัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ําโครงการฝายทดน้ําคลองตะลบาลอเพื่อบริหารจัดการน้ําให้เกิดประโยชน์สูงสุดส่วนโครงการฝายทดน้าคลองบะลอย่างงอพร้อมระบบส่งน้ามาเนื่องมาจากพระราชดรุริเพื่อส่งน้ําช่วยเหลือราชฎรบ้านตะลอมเนาะหมู่ที่1และบ้านสุงไหงบาตูกลุ่มบ้านบายโยหมู่ที่ 5, ตําตบลลุโบสาวอปัจจุบันอยู่ระหว่างของรับงบประมาณสนับสนุนจากกปรอ